สำหรับเจ้าคันนี้เจ้าของเก่าขับ ผมยอมรับว่าเขาขับเก่งมากๆเลย เพราะว่าผมดูรอบๆคันแล้วนะครับ ฝากระโปรงหน้า คานหน้า แก้ม ท้าย โครง body ทุกอย่างเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุเลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาขอรีวิวด่วนนิดนึงนะครับ พอดีเราไปได้เพิ่งได้ตัวมาเป็นเจ้า Nissan Almera 1.2 ES นะครับ เป็นตัว E Safety นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรุ่น E ปกตินะครับ เพราะว่าเขาจะมีระบบเบรก ABS ให้นะครับแอร์เนี่ยเป็นระบบดิจิตอลให้ แล้วก็กระจกมองข้างสามารถพับได้นะครับ ถูกและดีมีที่ไหนคันนี้แหละครับ ครบเลยครับ ทั้งถูกทั้งดีทั้งประหยัด เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆรถกันว่ารถคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เชิญครับ ทำไมวันนี้เราจะต้องมารีวิวด่วนกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ รถ Almera ปี 2012 อายุการใช้งานก็ประมาณสัก 9 ปีนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เจ้าของเก่าขับ ผมยอมรับว่าเขาขับเก่งมากๆเลย เพราะว่าผมดูรอบๆคันแล้วนะครับ ฝากระโปรงหน้า คานหน้า แก้ม ท้าย โครง body ทุกอย่างเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราล้างเก็บงานขึ้นมานะครับ ขัดไฟหน้าหน่อยคันนี้รับรองปิ๊งแน่นอน เดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันกันนะครับ มาเริ่มจากแก้มชิ้นหน้านะครับ ฟังเสียงเลยนะครับ สีโป๊นี่ไม่เคยได้โดนเลยแล้วกันนะครับ ประตูนะครับ เดิมนะครับ บริเวณขอบยางกันน้ำนะครับยางรีดน้ำต่างๆ ก็ยังสวยงามนะครับ เรามาดูที่ประตูกันนะครับ ซีลขอบประตูนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือไม่แข็งไม่นิ่มเกินไปเวลาจิกลงไปจะมีรอยเล็บ แล้วเดี๋ยวมันก็จะคืนตัวนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่นะครับได้แกะไหมเนี่ยอึ๊บอึ๊บนี่ครับผม เรามาดูเม็ดอาร์คกันนะครับ เดิมกิ๊บเลยนะครับ สวยงามมากๆเลย รถอายุขนาดนี้นะครับ จะหา body สวยๆอย่างนี้ยากนะครับน็อตแก้มนะครับ บานพับต่างๆ สวยสุดๆนะครับ มาดูที่ประตูหลัง ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวนะ ผมปลดล็อกนิดนึง โอเคมาดูกันนะครับ เรามาดูที่บานพับนะครับจุดยึดประตูนะครับ เสียงซับในไม่มีนะครับไม่มีสีโป๊เลยไม่เคยโดนชนด้านข้างมาแน่นอนนะครับ เนี่ยครับเม็ดอาร์ค จับไปนี่ขี้ฝุ่นยังติดอยู่เลยนะครับแสดงไม่ค่อยได้แกะไม่เคยแกะเลยแล้วกันนะครับสวยนะครับซับในดีนะครับแผงข้างประตู สวย นะครับดูบริเวณซีลกาวนะครับ นี่ครับ เดิมนะครับไม่เคยแกะซ่อมนะครับ สะโพกหลัง กระจกนะครับเมื่อกี้ผมดูนะครับทุกบานนะครับ ต้องมีโลโก้นิสสันอย่างนี้นะครับแสดงว่ากระจกเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับมีไฟเบรกดวงที่3ให้นะครับระบบเกียร์ก็เป็น Xtronic CVT นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้าย เรามาดูที่ฝาท้ายกันนะครับบริเวณน็อตที่ยึดฝาท้ายนะครับ ไม่เคยไขเลยครับ นี่นะครับซีลกาว เดินสวยนะครับเดิม สะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็บริเวณสันหลังด้านขวานี่นะครับด้านข้าง อาร์คสวยนะครับตะเข็บสวยรอยเชื่อมสวย สันหลังด้านซ้าย สวยนะครับเม็ดอาร์ครอยต่อนะครับซีลกาวเป๊ะ นะครับน็อตฝั่งซ้ายไม่เคยขยับ นะครับ แต่ผมให้ดูตรงนี้นิดนึง อาจจะมอมแมมนิดหน่อย นี่นะครับเวลาที่เพื่อนๆไปดูรถกันนะครับถ้ารถมีการโดนชนด้านหลังนะครับมาดูบริเวณห้องที่เก็บยางอะไหล่นะครับ ตรงนี้มันจะมีการโปรยสีมันจะเป็นเงาๆนะครับถ้ารถเดิมๆเนี่ย นะครับตรงนี้จะเป็นซีลกาวนะครับที่ยาตรงรอยต่อของตัวถังนะครับเม็ดอาร์คนะครับสีด้านๆนี้นะครับ ไม่มีโลชั่นนะครับ โอเค มาดูที่ สะโพกขวา เดิม ประตูหลัง เม็ดอาร์คนะครับ รอยสปอตต่างๆนะครับ กลมสวยนะครับเป๊ะนะครับ โอเคดูบานพับครับผม แน่นอนจริงๆนี่นะครับ ดูนะครับน็อตยึดประตูนะครับ เป๊ะ นะครับไม่เคยโดนบล็อกไขเลยแล้วกันนะครับ แถบวัดลมยางนะครับ เดิมนะครับถ้ารถมีการโปรยสีนะครับสีเนี่ยมันจะขึ้นมานูนนะครับมันจะเสมอกับสติกเกอร์นะครับอันนี้สติกเกอร์มันนูนกว่าแสดงว่าเดิมแน่นอน เม็ดอาร์คสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ ห้องเครื่องกันจุดสำคัญเลยไฮไลท์นะเรามาดูที่ห้องเครื่องกันนะครับอาจจะมีมอมแมมบ้างนะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยแต่ผมอยากให้เห็นรถสภาพเดิมๆที่เอามาจากลูกค้านะครับ นี่นะครับดูหัวน็อตฝากระโปรง ฝากระโปรงไม่เคยเก็บสีนะครับถ้าเคยเก็บสีเขาจะต้องมีการถอดนะครับ นี่ครับโอ้โห เนียนมากนะครับ แก้มนะครับดูตามซอกตรงนี้นะครับน็อตที่ยึดแก้มนะครับ สวย สีห้องเครื่องจะแห้งๆอย่างนี้นะครับ ไม่มีรองพื้นนะครับดิบๆเลย เพราะว่าอีโวคาร์นะครับเขาก็อาจจะประหยัดต้นทุนลดต้นทุนลงไปหน่อยนึงนะครับก็เลยไม่ได้โปรยสีก็จะเป็นเทาๆนะครับสติกเกอร์ อยู่นะครับ คานหน้าสวย นะครับเดิมแน่นอนครับเม็ดอาร์คต่างๆทุกอย่างครบหมดเลย นะครับมาดูที่ฝั่งนี้ครับ น็อตแก้มขวานะครับอยู่นะครับ ซอกนะครับน็อตฝากระโปรง นะครับ นี่นะครับ ซีลกาวจิกไปนะครับเดิมๆต้องแบบนี้นะครับ ลูกยางยังอยู่ครบนะครับสติกเกอร์1 2 3อยู่ โลโก้นิสสันนะครับฝากระโปรงแท้นิสสันนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับว่าเสียงเครื่องเขาเป็นยังไงกันบ้าง เสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ79 แรงม้า ประหยัดน้ำมัน 20 กิโลลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์ Xtronic CVT ครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์ต่อเนื่องครับ smooth ครับประหยัดน้ำมันแน่นอน แต่คันนี้นะครับ น่าจะมีตรงนี้นะครับยางแท่นเครื่องนิดหน่อย อายุรถหลายปีนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเครื่องมันก็เลยจะสั่นๆหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนมานี่ smooth เลยครับนิ่งกริบเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่า option จะมีอะไรยังไงบ้างเชิญครับผม สำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็ลูกค้าเก่านะครับเขาก็ทำเป็นเบาะหนังมานะครับก็ดูแลรักษาง่ายดีสีก็จะเป็นแบบสีเทาๆนะครับดู standard นะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ CVT นะครับ แล้วก็มีตัว shift lock นะครับผม เลขไมล์นะครับรถคันนี้ใช้งานมาทั้งหมด 141,900 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็เขาเป็น eco car มันจะมีระบบอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่า Idling Stop นะครับจะเป็นตัวที่ช่วยประหยัดน้ำมันแล้วก็คายไอเสียให้มันน้อยลงรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับกระจกมองข้างสามารถพับได้ นะครับเพราะมันเป็น ES แล้วนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกทั้ง4บานนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แอร์ตรงกลางเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีฮีเตอร์ให้ด้วย มันสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 18 จนถึง 32 นะ แล้วก็มีไล่ฝ้าหน้าหลังให้ เรามาดูที่ด้านหลังกันนะครับ ตามสโลแกนที่ตอนนั้นเขาโฆษณานะครับ กว้างขวางนะครับ นี่นะครับผม มีที่วางแก้วน้ำให้ เดี๋ยวผมลองนั่งดูนะ เขาบอกว่า Almera เนี่ยเป็นรถที่ผู้โดยสารตอนหลังมีความกว้างพอๆกับพวก D segment D segment ก็คือรถกลุ่มไหน เขาบอกว่ากว้างพอๆกับพวก Accord Teana Camry นะครับผม ดูช่วงขาที่เหลือนะครับ ขณะนี้สามารถวางขาสอดเข้าไปได้ เวลาเดินทางไกลๆไม่เมื่อยครับ นั่งสบายแน่นอน เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปครับ เราลองเปิดเพลงกันสักหน่อยนะครับ ว่าวิทยุเขาใช้ได้ไหม โอเคครับ แอร์เย็นเพลงเพราะไปครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกัน บริเวณที่เราไปลองขับนะครับ ก็คือจุดที่ตั้งเต็นท์เราถนนหน้าเต็นท์เรานะครับ ก็คือถนนเอกชัยนะครับ เต็นท์เราก็อยู่ใกล้ๆกับ ธนาคารกสิกรไทยสาขามหาชัยนะครับ เยื้องๆกับโรงพยาบาลเอกชัยเลยนะครับผม ถ้าวิ่งมาตามเส้นพระราม2นะครับ เจอตลาดลีลาอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายครับ วิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จะเจอแมคโครเจอบิ๊กซีแล้วก็เจอโรงพยาบาลเอกชัยนะครับ เต็นท์เราอยู่ทางด้านขวาครับหาง่ายๆ ริมถนนใหญ่ นะครับ จุดสังเกตหน้าเต็นท์ง่ายครับ ป้ายสีแดงๆนะครับ ชัดเจน โอเคครับ ไปลองขับกัน เครื่องยนต์ก็ยังถือว่าดีนะครับ เกียร์ดีครับ ช่วงล่าง ตกหลุมอะไรก็ยังไม่มีเสียงประหลาดนะครับ ถือว่าโอเค พร้อมใช้ครับคันนี้ พวงมาลัย ไม่หลวมนะครับ แน่นครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มลามิน่าให้ด้วยนะครับ สภาพฟิล์มก็ยังดีนะ ล้างทำความสะอาดเก็บงานขึ้นมาหน่อย ลูกค้าเอาไปก็ใช้ต่อกันได้ยาวๆเลย และสำหรับยุคน้ำมันแพงๆอย่างนี้นะครับ อีโคคาร์แบบนี้ผมว่า โดนมากเป็นรถที่ ฮอตฮิตในใจเพื่อนๆเลยล่ะ เพราะว่าในเมืองอ่ะ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตร วิ่งต่างจังหวัด 20 กิโลเมตรต่อลิตร นะครับ ทุนค่าใช้จ่ายไปเยอะ แถมยังข้างในกว้างนะครับ นั่งสบาย ที่เก็บของท้ายรถนะครับ ห้องเก็บสัมภาระก็กว้างแบบมากๆนะครับ และได้รถแบบว่า เดิมบางขนาดนี้ หายากครับผม ลูกค้าถ้าจะซื้อสดก็ เดี๋ยวเรามีราคาดีๆให้ ส่วนลูกค้าซื้อผ่อนนะครับคันนี้สามารถทำฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนหนึ่งประมาณ 4,000 นะครับสบายๆวันละ100 กว่าบาท นะครับผม ไม่ต้องไปขึ้นรถโดยสารรถสาธารณะครับ อีกนิดนึงนะครับผ่อนไม่กี่ปีก็หมดก็เป็นรถของเรา วันละ100 กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวเราลองขับรถกันนะว่าแหลกพวงมาลัยเนี่ยเวลาเลี้ยวสุดและคายจะมีเสียง หรือว่ามีอาการอะไรหรือเปล่า โอเคครับ ไปครับ โอเคครับผมปกติดีครับ วงเลี้ยวรุ่นนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะ ไม่กว้างไม่แคบ ขับในเมืองคล่องตัวครับ โอเค ช่วงนี้ก็อากาศแปรปรวนนะครับเพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับบางวันหนาวนะครับบางวันฝนตก บางวันแดดนี่ ทำปลาเค็มได้เลยครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ นี่นะครับพอเวลาวิ่งมานะครับเราเห็นปั๊มปตท.นะครับ มีบิ๊กซีนะครับมีโรงพยาบาลเอกชัยนะครับ แนบขวาเลยนะครับผม นี่นะครับพอเห็นโรงพยาบาลปุ๊บนะครับขวามือนะครับป้ายสีแดงๆนะครับตรงทางยูเทิร์นเลยนะครับ พอยูเทิร์นแล้วตีกว้างๆนะครับ เข้าซ้ายเลย นี่ครับป้ายสีแดงนะครับ คุณวิทยาชอบสีแดงครับผม เดี๋ยวเราไปคุยโปรโมชั่นนะครับไปคุยราคานะครับว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับเดี๋ยวจัดให้แบบ เจ๋งๆกันไปเลยนะครับ สวัสดีครับแล้วก็สำหรับเจ้า Almera คันนี้นะครับรถปี 2012 นะครับอดีตออกห้างป้ายแดงราคา 523,000 นะครับรถคันนี้สภาพเดิมๆตัวถังสวยๆแบบนี้นะครับวันนี้เราขายกันแค่ราคาเพียง 218,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมีการสปารถนะครับทำความสะอาดนะครับแล้วก็อบโอโซนฆ่าเชื้อให้นะครับแล้วก็มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับรถลากฉุกเฉินฟรี 90 วันนะครับ ลูกค้าคนไหนนะครับสนใจนะครับอยากทดลองขับอยากดูรถแวะเข้ามาได้นะครับมาชมกันที่เต็นท์นะครับโทรมาที่ผมได้เลยนะครับเบอร์ติดต่อ 70 0808 นะครับโทรศัพท์ผมเนี่ยเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับซื้อโสดซื้อผ่อนเราจัดให้ทุกคนเต็มที่ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับแล้วเกิดเรามีรถดีๆรถเด็ดๆใหม่ๆเข้ามาเราจะอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับนี่ครับสต็อกของเรานะครับแน่นขึ้นเรื่อยๆขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ